หาดจอมเทียนนะคะทุกคน ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้ ใครอยากไปเที่ยวไหนในพัทยา อยาก เห็นตรงไหน ฝากไม้รีวิวได้นะครับเรามาจะ มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แต่ละจุดละจุดนะครับของ เมืองพัทยานะครับ เดี๋ยว พาเที่ยวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหาด จอมเทียนพัทยาบีชนะครับ ประมาณนี้ บรรยากาศดีมากทุกคน ดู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  ดูไปเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเราฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามใหม่ด้วย แล้วจะถ่ายคลิป ในพัทยามาให้ดูนะครับ ทุกทุกที่ที่ใหม่ไปนะครับเราจะก็จะค่อยๆทยอย ถ่ายให้ดู สวย นะครับ บรรยากาศดีจุงเด้อ ลง น้องมา เฮ้เฮ้ โอ้ดูเพื่อนเขา มาเล่นกับน้องเร็ว เร็วเร็ว ลง แฮะ ดูเพื่อนบัดดี้นะเนี่ย อันนี้เพื่อนเขาเพื่อนบัดดี้นะ เพื่อนบัดดี้นะนี่อันนี้เพื่อนบัดดี้ จูบจูบจูบเออ ครับ หลงเล่นกับน้องสิ ฮะ เอาเอาไปเล่นไปเล่นไปเล่นกับน้องปะ หลงหลง เอาห่วงห่วงห่วงพ่อ ห่วงพ่อโอ้ย ห่วงพ่อห่วงพ่อ อะหนูทำอะไรนะลูก ไม่ได้ทำอะไร อ่าเสียงดัง ลงเป็นอะไรลง ลงขี้เกียจมากเลย ลงขี้เกียจมากเลย บาดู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 หลงนอน นี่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  ฮ่าฮ่า บรรยากาศทะเล บรรยากาศทะเลนะครับ ก็จะเป็นฟีลอย่างนี้น้ำลงเด้อทุกคน น้ำทะเลลงเด้อบรรยากาศดีดีอะ บรรยากาศดีบัดดี้ บัดดี้ บัดดี้ บัดดี้ยิงกระต่ายจิ้วจิ้วจิ้ว บัดดี้มาเที่ยวทะเลเด้อครับเลย บัดดี้มาเที่ยวทะเล บรรยากาศเด้อ บรรยากาศดีดีเด้อครับ โดยรอบ สวยนะครับต้นบักพร้าว อยากได้ไปปลูกอยู่บ้านเด้ โอ้ไปวิ่งตากแดดแล้ว <coughs> บรรยากาศ เกาะล้านนะครับวันนั้นทุกคนเกาะล้าน บรรยากาศเกาะล้านนะครับ อ้าวอ้าวทำอะไรนะทำอะไรนะ ตืมตืม เขาจะชอบมา ที่ที่แบบว่าที่ไหนนางก็ไม่อึนะนางจะจะมาอึแต่แบบว่าอยู่ใน ที่มีทรายอ่ะ หมาหรือแมวไม่รู้อ่ะ <coughs> อันนั้นเสร็จเรียบร้อยครับไปละเอาเอามีความสุขละ เดี๋ยวซูมเกาะล้านให้ดูนะฮะ แล้วเราจะลองกล้องซูมร้อยเท่าด้วยครับ ว้าว ว้าว อันนี้ยี่สิบนะ มันต้องใช้ขาตั้งเนาะทุกคนมันจะได้แบบ อืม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  มือไม่นิ่งเลย อ๋อวิดีโอมันได้แค่ยี่สิบเองอ่ะ อันนั้นคือเกาะล้านนะครับทุกคนเกาะล้าน โอเคครับทุกคนบ๊ายบายนะคะฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องของเพื่อนยำของใหม่ให้หน่อยนะคะให้มันขึ้นฟีดนะครับกำลังหัดทำคลิปเนาะ ก็เลยฝาก เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะฝากกดติดตามให้หน่อยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวทำคลิป มาให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกคนไปแล้ว